สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม นะคะว่าจ่ายเดือนละ สามร้อย บาทใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างสามารถรับเงินทดแทนขาดรายได้สูงสุด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทจริงไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปและเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนซึ่งรับบำนาญอยู่และต้องการมองหาสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะโดยเฉพาะในเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นดังนั้นเราก็เลยมองหาว่าสิทธิประโยชน์ จากประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม จะเหมาะกับเราไหมเมื่อเราจ่ายเดือนละ สามร้อย บาทเราจะใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม นะคะวันนี้สรุปมาให้นะคะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกๆนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า สิทธิประโยชน์ด้วยกันนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สามในสี่ เดือนนะคะ ในกรณีที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเงินชดเชยการขาดรายได้วันละ สามร้อย บาทนะคะ โดยคุ้มครองไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปีนะคะซึ่งปีหนึ่งก็จะสามารถเบิกได้สูงสุดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งเป็นข้อแตกต่างจากทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองซึ่งจะสามารถเบิกสูงสุดได้แค่ เก้าพัน บาทต่อปีนะคะ ในกรณีที่ไม่นอนพักรักษาตัวแต่แพทย์สั่งให้หยุดตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปนะคะเราก็ได้เงินชดเชยการขาดรายได้วันละ สองร้อย บาทนะคะกรณี ไม่นอนพักรักษาตัวแต่มีใบรับรองแพทย์สำหรับทางเลือกที่สามจะไม่คุ้มครองนะคะก็คือจะไม่ได้ ห้าสิบ บาทต่อครั้งนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากเมื่อกี้นะคะถามว่าสามารถรับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทจริงไหมจริงนะคะถ้านอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล จ่ายนะคะวันละ สามร้อย บาทไม่เกิน เก้าสิบ วันในหนึ่งปีนะคะ สำหรับสิทธิการรักษาเราอาจใช้ประกันสุขภาพหรือบัตรทองหรือบัตรประกันสุขภาพของเราที่เรามีอยู่ตามสิทธิเดิมที่ได้รับนะคะ ต่อมาเราจะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีที่สองนะคะกรณีทุพพลภาพรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ สูงสุด หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งสามารถรับได้ตลอดชีพนะคะ โดยในระหว่างรับเงินทดแทนการขาดรายได้เกิดเสียชีวิตสามารถได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทด้วยนะคะ โดยเงื่อนไขการรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะคะ ถ้าส่งเงินสมทบมาแล้ว หก ใน สิบ เดือนจะได้ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ถ้าส่งเงินสมทบมาแล้ว สิบสอง ใน ยี่สิบ เดือนจะได้รับ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือนใน สี่สิบ เดือนได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่งเงินสมทบมาแล้ว สามสิบหก เดือนใน หกสิบ เดือนได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับการรับเงินทดแทนการขาดรายได้ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่ สาม จะต่างกับทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ตรงที่สามารถรับได้ตลอดชีพนะคะ สามารถรับได้ตลอดชีวิต ส่วนทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง จะรับได้แค่ สิบห้า ปีเท่านั้นนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูสิทธิประโยชน์กรณีเสียชีวิตหรือกรณีตายนะคะ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก ใน สิบสอง เดือนนะคะ ยกเว้นประสบอุบัติเหตุก็คือจ่ายแค่เดือนเดียวก็ใช้สิทธิ์ได้นะคะ โดยเงินจ่ายค่าทำศพให้กับผู้จัดการงานศพที่ ห้าหมื่น บาท สำหรับกรณีนี้จะไม่มีเงินสงเคราะห์กรณีตายนะคะ จะรวมอยู่ในก้อนเดียวที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง ถ้าจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนนะคะ ก็จะได้รับเพิ่ม แปดพัน บาทนะคะ แต่ทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง นั้นจะได้รับค่าทำศพแค่ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อมาเราก็จะมาดูกรณีชราภาพนะคะ สำหรับเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์นะคะ ก็เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ในกรณีที่เรายังไม่อยากรับเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จก้อนนี้นะคะ แต่เราต้องการใช้สิทธิ์ตัวอื่นๆ เงินก้อนนี้ก็สามารถให้กับลูกหลานได้นะคะ โดยถ้าเราจ่าย สามร้อย บาทนะคะ เราก็จะได้เงินสมทบจากรัฐ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราออมเพิ่มเราสามารถออมได้ไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาท จะมีดอกผลปลายปีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นไปตามประกาศของประกันสังคมในแต่ละปีนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูในสิทธิกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ สำหรับเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ก็คือจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ใน สามสิบหก เดือนก่อนที่รับสิทธิ์นะคะ แต่ขณะที่รับเงินสงเคราะห์บุตรต้องจ่ายเงินสมทบทุกเดือนนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ โดยจะได้รับคนละ สองร้อย บาทต่อบุตร ไม่เกินสองคนนะคะตั้งแต่แรกเกิดถึงหกปีบริบูรณ์นะคะสำหรับกรณีสงเคราะห์บุตรสำหรับทางเลือกที่หนึ่งและสองจะไม่มีนะคะมีเฉพาะทางเลือกที่สามนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่สามนะคะว่าสมัครแล้วใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างรับบำนาญอยู่อยากมีสิทธิ์คุ้มครองแบบนี้จ่ายเดือนละสามร้อยบาทจะใช้สิทธิ์อะไรบ้างทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบทางเลือกที่สามหรือใครที่สมัครทางเลือกที่สามแล้วต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิ์ตัวนี้ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ